กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ สืบทอดเบอร์หกครับ บี จี เปิดตัวสารัชผนึกทิติพันธ์และสุมัญญาครับ the rabbit เปิดตัวกองกลางดีกรีช้างศึกร่วมทัพอย่างเป็นทางการครับพร้อมสวมเสื้อเบอร์หกสืบทอดตำนานของทีมอย่างอำนาจแก้วเขียวครับสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดตัวสารัช อยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยครับจากสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วครับและนับเป็นนักเตะรายใหม่รายแรกที่เสริมเข้ามาใน The Rabbit นะครับ หลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอนุญาตให้แต่ละสโมสรสามารถลงทะเบียนผู้เล่นใหม่ได้ครับโดยสวมเสื้อหมายเลขหกลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยสารัช อยู่เย็นครับกล่าวถึงความรู้สึกในการย้ายมาเล่นในถิ่นลีโอสเตเดียมว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้ย้ายมาร่วมทีม บีจี ปทุมซึ่งเป็นสโมสรที่มีการจัดการและเป้าหมายที่ชัดเจนในการลุ้นแชมป์โดยหลังจากที่ผมต้องย้ายทีมครับผมได้บอกถึงสเปคสโมสรที่ต้องการย้ายไปร่วมทีมกับเอเย่นของผมซึ่งมี สองถึงสาม สโมสรครับที่สนใจในตัวผมแต่หลังจากที่คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วจึงตัดสินใจเลือก บีจี ปทุมครับเพราะเป็นสโมสรใหญ่แม้ว่าจะเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาเล่นบนไทยลีกหนึ่งแต่ก็เป็นทีมที่มีระบบการจัดการที่ยอดเยี่ยมครับมีความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงผู้เล่นหลายคนครับที่ผมรู้จักและสนิทกันเป็นอย่างดีก็เรียกได้ว่าไม่พลิกโผจากข่าวลือที่หลุดกันออกมานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจกับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ